อาทิตย์ที่แล้วผมไปบ้านไปภูเก็ตมา ไปดูเรื่องนะฮะวัฒนธรรมซึ่งเขามีอะไรเยอะแยะเลยที่ภูเก็ตนะฮะโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งนะฮะที่กำลังจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับมีเรือเรือหนึ่งที่เรียกว่าชื่อเรือกอและรู้จักปะ
อืม รู้
เป็นเรือเล็กๆนะครับซึ่งตอ่นนี้จะถูกแทนค่าด้วยอะไรนะครับ
ใช
จะถูกแทนค่าด้วยเรือหางยาวหมดแล้วและเรือนี้จะกลายเป็นอะไร มันเกยตื้นอยู่แถวๆไอ้อ่าวฉลองเต็มไปหมดเลย
แต่มันมี tradition ประวัติศาสตร์
ซึ่งน่าเสียดายมาก
tradition ต่างๆเนาะ
ถูกทำไมไม่มีการอนุรักษ์กันขึ้นมาทั้งที่เนี่ยนะภูเก็ตเป็นแหล่งที่มีวัฒนธรรมมากนะครับและผมคิดว่าภูเก็ตจะเป็นที่เป็นแหล่งเนี่ยเลยเป็นเมืองที่สามารถจะนะแข่งขันเรื่องการท่องเที่ยวกับประเทศสิงคโปร์อย่างชัดเจนและรุนแรงและไม่มีวันที่จะ สิงคโปร์ไม่มีวันชนะได้
แล้วชาวบ้านก็ถามเขาสมมติเขาเถียงว่าเอาก็เรือกันแล้วมันไม่สามารถทำให้เขาทำธุรกิจได้อย่างเต็มตัวเต็มลำหรอความสะดวกอะ
ก็นี่นะ คุณรู้จักบ้านชินประชาไหม
รู้
นะฮะอันนั้นผมถือว่าสุดยอดเลยนะคือบ้านเขามีบ้านเป็นลักษณะเป็นชิโนโปรตุเกสนะฮะหลังหนึ่งนะแล้วเขาเก็บไว้ตัวเจ้าของนะครับตัวภรรยาของเจ้าของรุ่นที่5นะครับยังอาศัยอยู่ข้างบนนั้นในขณะที่ลูกหลานแยกออกไปแล้วนะครับและยังอยู่ถึงวันนี้เลยนะครับอยู่ชั้นบนนะฮะแต่ตอนนี้เจ้าของเนี่ยนะคือภรรยาคนนี้เนี่ยซึ่งสวยมากเลยนะครับเขายอมจะยกบ้านนี้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ นะแล้วก็ตัวตระกูลทั้งหมดจะเช่าที่ข้างๆเนี่ยนะฮะสร้างขึ้นมาเป็น lifestyle center จะประกอบกันหมดเลยเพราะว่าบ้านหลังอีกข้างนึงข้างๆเนี่ยนะเขาให้เช่าไปเรียบร้อยแล้วกลายเป็นร้านอาหารนะอะไรนะฮะและเป็นโรงเรียนสอนทำอาหารไทยที่ชื่อ Blue Elephant
ว่ามีประโยชน์ยังไงที่เล่ามา
ประโยชน์สิตรงที่ว่าเรามีวัฒนธรรมที่เหนือกว่าคนอื่นเขาเราอย่าลืมวัฒนธรรมตัวเองนะครับเราไม่เหมือนกับประเทศสิงคโปร์ซึ่งจำได้ไหมลีกวนยูอยู่พักหนึ่งนะครับอยู่ดีๆบอกว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยจะต้องเป็นประเทศที่ทันสมัยที่สุดแล้วทุบตึกเขาหมดเลย นี่ดีนะฮะเหลือตึกอยู่ชุดหนึ่งแถวเกลัง รู้เปล่าเกลังคืออะไร
รู้แต่ว่าการทุบตึกใหม่หมดเลยเนี่ย
นะถนนสีแดงถนนสุดท้ายที่เหลืออยู่ที่ในสิงคโปร์
ทุบหมดแล้วแล้ว
ทุบหมดเลย
มันจะเหลือ tradition อะไรอ่ะ
ไม่มีนะทีนี้ประเทศเนี่ยเราของเราเนี่ยมันนักจะ modernize ตอนนี้ผมเป็นห่วงเพราะว่าดูอย่างนี้ถนนสาทรซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมีบ้านลักษณะชิโนโปรตุเกสเต็มไปหมดตอนนี้กลายเป็นอะไรครับ
ก็ไปอยู่ที่สงขลาแล้ว